เรียนหนังสือต้องเรียนพิเศษก่อนของเพื่อนกัน
คิดถึงตาเสีย
เกือบไปเซเว่นไม่ได้สายแล้ว
คิดถึงตาตี
ไม่ได้ไปเซเว่นแล้วนะนี่
ทำไมอ่ะ
สายแล้ว
อยากไปหาตาตี
เออ เจ็บอยู่ปะ เจ็บปะ เจ็ดโมงยี่สิบแล้วเออไม่ใช่เจ็ดโมงสี่สิบแล้วสายแล้วไปบ้านข้าวหอมแทนนะ
ครับ
น่าจะไปซื้อกาแฟ
อยากไปหาตาตี เปิดประตูไปหา
โอ้ยสถิตสถิตร้านชื่อร้านสถิต ร้านชื่อร้านโอ้ดูพี่พี่ดูพี่พี่ ขับจักรยานมาโรงเรียนแล้วไปไหนอ่ะทำไมไปคนละทางกับโรงเรียน <laughs> ทำไมพี่เขาไปไหนฟิวเตอร์
พี่เขาพี่เขา ไปโรงเรียนอื่น
เอาแต่ว่าใส่ชุดพละเหมือนหนูเลยนะ ยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวเด้อ เราต้องตรงไป แล้วก็วกกลับมา
โรงเรียนยีราฟของนิโก้
เหรอเนี่ยก็มาเรียนนี่เหรอโรงเรียนยีราฟเหรอ
ครับ ครับ
มาเรียนพิเศษใช่ไหม
ครับ
เออ ผู้พ่อแม่เขามีเงิน เราไม่มีเราต้องทำใจ เรามีไม่เยอะ เรามีพอกินข้าวเฉยๆขอโทษหนูด้วยนะ ไม่เป็นไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่
โอเคครับหอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อยสิ เออเอาหน่ะเอาแก้มหนูมาให้นะหอมหน่อย โอ้ยหอมหอมแป้งหอมแป้ง <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
หอมแป้งหอมแป้ง ชิบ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 อันนี้วัดอะไรรู้เปล่า
ตาตี
วัดอะไรนี่
ตาตีทำผมให้หนูโคตรหล่อ
<laughs> ไหนโอ้โห
แล้วตาตีก็ทาแป้งให้หนูหน้าขาวอีก
เออ
หน้าขาวเหมือนกับอย่างผีหลอกเนี่ย
โอ้ยไม่สีหรอกหรอก
เหมือนกับอย่างผีหลอก
เหรอไม่เหมือนหรอก
เหมือนสิ
อืม
หน้าขาวจะตาย
เหรอรองเท้าหนูอยู่ตรงนู้นนะไปใส่
ขาวมาก
ไปใส่รองเท้านะพูดรอบที่สอง
พูดรอบที่สามใช่ไหม
นะพูดรอบที่สอง
หรือว่ารอบที่สามสิ
ยังไม่ถึง ขออภัยหัวชนเลยใช่ไหม
ครับ
ไปน้าลงก่อนนะ หนูลงตามนะ
มึงแดกกูหรือเปล่าเนี่ย
ไปให้เรียบร้อยก่อน
รู้ไหมว่ามึงแดกกู มึงแดกกูหรือเปล่า มึงแดกกูตอนนี้เลย มึงแดกกูตอนนี้เลยเนี่ย แล้วกู
เลนไปหาอายเซ้ย มาขึ้นรถมาขึ้นรถ โอ๊ย ใจร้อน ฉันละเมอย
อยู่กับนี้แล้ว
เมื่อเช้ายังไม่ได้กินยาใช่ไหม
ยัง
ขึ้นรถ
หาเนี่ย ตายที่หากันดีแล้ว เย้ ไปเลยเย้ไปเลย
อย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้ยโอ้ย อย่ามาตบหน้าคนอื่นแบบนี้นะอย่าไปทำกับใครแบบนี้ด้วยเข้าใจไหม โอ้ยเด็กหน่อยว่ากินยาเนี่ย อะไรจะทำอะไรนั่น โอ้ยฟิลเตอร์ แทนที่จะได้ไปโรงเรียนเร็วๆก็ช้า โหนี่ ยังไม่รู้จักความอะไรเลย โตๆหน่อย เอาเท้าขึ้นมาทำไม ขึ้นมาขึ้นมา
มึงโกยตีนกู ภาพนี้ก็มาเหมือนกันนะเนี่ย
มาขึ้นมาครับ <coughs> ปีเตอร์ครับ มาขอโทษน้าก่อน
บอ
แล้วน้าก็จะขอโทษหนูคืนนี่เร็ว
บอ
อย่าไปฟังความหลาย ลุกขึ้นมา
กระเป๋าน้ำกรอบแล้วอ่ะ
หืม
กระเป๋าน้ำกรอบแล้วหนูลองบีดู กระเป๋าน้ำกรอบมาก
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าก็เออใส่คอมไง
อย่าไปทำอย่าไปทำ
กรอบเลยเนี่ย
คอมจะพังหยุดนะหยุดนะ หยุดนะ โอ้ย ชีวิตแต่ละวันที่ต้องเจอ
ก็หนูอยากอยู่กับตาตีไง
รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าต้องไปเรียนหนังสือมันคนละหน้าที่กันถ้าเรียนหนังสือจะยังไงไปไปนั่งนู่น ไป ไป อย่าให้โมโห
ลูกเซียวอ่ะมึงโกยตีนกูหรือเปล่าอ่ะ มึงโกย
ไปนั่งดีๆ
ลูกเซียวอ่ะ เอ้ยมึงโกยตีนกูหรือเปล่าเนี่ย เอาเยอะขนาดนี้เลยนะมึง
เบิ่ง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 กินยา โอ้ย เมื่อย สิบสองนาทีทันทีหอดโรงเรียนกลับมาเริ่มต้นใหม่อีก โอ้ย
ต้องมาอาบน้ำเหมือนเดิม
บอกกินให้หมด ยาอยู่ไหนยาขาวนั่นกลืนลงไปหรือยัง
กินแล้ว มด
เออกินไปเลย ไหนมดน่ะ
เนี่ย อีต้อง
ตัวเดียวนึง เอากินไปก่อน
กินแล้ว
กินไปก่อน
เอาออกก่อน ตึง
เมื่อยเด้
ตึงตึงตึง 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 ตึงตึงตึง
กินไปก่อนกินไปก่อน
แต่
มันอยู่ข้างก้นนุ่นมันก็อย่าเขย่าขึ้นมาสิ กินไปก่อน มีไหมทีนี้
แต่มันอยู่ในป่าหนูแล้วนะ
กลืนหรือยัง
กลืนแล้ว
เออแล้ว
ไอตัวมันหนูกลืนไปเลยนะ
นั่นแหละแล้วไป
แล้วมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็น
มันจะมากัดลำไส้หนูไหมอ่ะ
มันตายแล้ว
หนูน่าจะได้กินโปรตีนคือไข่มดแดงใช่ไหม
อืมอืมอืมใช่ใช่
หนูเห็นสายลุงตรงนี้
หนู หนู โอ้ยจริงด้วยหนูเห็นสายรุ้งตอนเช้าเลย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะดีกันดีกัน เมื่อกี้หนูตีนะนะตีหนูหายกันนะ
ครับ สายลุง
ครับ ดีไหม
อี
สีอะไรบ้าง
โอ้ยังไม่เห็นอีกต่อไปใช่ไหม ไม่เห็น
สีอะไร
สีแดงส้มเหลือง เขียวม่วงฟ้า
ฟ้าก่อนม่วง เราจะท่องว่าม่วงคาม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ม่วงขี้คามใช่ไหม ม่วงขี้คามเหรอ
ใช่ใช่
ม่วงขี้คาม ม่วงขี้คำลาย
เฮ้ยต่อไปอย่าลืมกินยาได้ไหมบอกนะก่อนนะหนูยังไม่กินยาและตอนนี้ยาอยู่ในกระเป๋านะตื่นนอนให้กินเข้าใจไหม
ครับ ครับ
บอกคุณครูเดี๋ยวนะจะบอกคุณครูไว้ให้ครูเตือนหนูแต่หนูก็ต้องรู้จักตัวเองว่าต้องกินยาเข้าใจไหมถ้างั้นหนูก็จะสกุสจะคุมสติตัวเองไม่อยู่
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ต้องติดเลยวันนี้ไม่ให้ติดคุณครูไม่ให้ติด
แค่แกะ
แกะก็ยังไม่ให้แกะให้แกะวันเสาร์อาทิตย์
โอ๊ยแค่แกะก็ไม่ได้ขี้โกง
ไม่โกงสิ
น้าอยากให้หนูขี้โกงทำไมน้า
หนูนั่นเด้อ พี่เขาเดินมาน่ะพี่เขาโตแล้วนะน่ะหนูน่ะนะมาส่งเมื่อกี้ก็เกือบโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์เขาเบรกว่าสันเขาด่าหน้านะแล้วเขามองหน้านะแล้วเขาก็ด่าแล้ว ตอนจะวิ่งข้ามไปบ้านข้าวหอมจะวิ่งข้ามไปกับพี่เขาน่ะอย่าทำอีก ดูรถดูลาดีๆอย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมที่น้าพูดนี่
ค่ะ
อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนกับตัวเอง เอาสะพายกระเป๋าลงได้แล้วครับ นู่นเขาเตรียมเข้าแถวแล้วเร็ว โอ๊ยเร็วๆวิ่งคุณครูแม็กคุณครูแม็กถ่ายรูปลงแล้วเร็วๆ อย่าถ่ายรูปนะอย่าถ่ายรูปนะดีค่ะ
ขนมด้วยดิ
เอาขนมด้วยไปไปไป สวัสดีครับคุณครูหน่อย น้องแม็กมีการถ่ายรูปด้วยว่าประตูเปิดแล้วน้องแม็กจะไปปิดประตูและฟิลเตอร์ก็กำลังจะเข้าโรงเรียน เอ้ยคำนี้ก็ยังสายพอแหงแล้ว จะมาให้ปิดประตูด้วยจะให้ไปส่งข้างในไม่ไปส่งเนี่ย อุ้ย น้ำเลิกรั่วแล้วประปามาซ่อมแล้วเนี่ย ไม่รู้วันไหนนี่เมื่อวานหรือเปล่าหรือวันนี้ เดี๋ยวต้องไปกลับไปดูคลิปว่าเมื่อวานนี้ โอ้เมื่อวานนี้มาวันทางหน้าโรงเรียนหรือเปล่า โอ้เมื่อวานนี้ไม่ได้มาส่งฟิลเตอร์ เขามีกับข้าวกันนะ